บ่เคยเห็นดอกผักสลัดจ้าเทื่อพี่น้องทางก็สิเห็นนี่แหละเนาะ เพราะว่าปลูกแล้วบ่เคยให้มันเป็นดอกเป็นหมาก นี่ ซอนก็สิเคยเห็น ว่ามันเป็นแนวนี้แล้วมันก็เป็นในเนาะแต่ก่อนนะสงสัยว่ามันเป็นในเป็นอิหยังได้จั่งใด เข้าสวนยามมื้อแลงสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ มาแต่ตึกแฮแล้วก็อีแม่เพิ่นปั่นอ้อยของก็แล้ว แล้วก็เข้ามาสวนมาเก็บผักสิไปลงตลาดมื้ออื่น บ่ได้ลงนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
หลายอาทิตย์แล้วก็ซอนยังบ่ได้ไปหยังหลายอาทิตย์แหละมื้อนี้แหละมื้ออื่นนี่แหละทุกคน เดี๋ยวสิพาเมือเนาะ เมื่อขายเครื่องนำอีแม่ดีกว่า เมื่อขายผักเมื่อเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาด
หาเลี้ยงสู่ชีวิตอีกต่อไป
<laughs>
ตามเคย
ออกจากโรงหมอแล้วก็มาเข้าสวนเนาะ เบิ่งแหน่ผักหอมปลูกรอบสอง มันสิได้ขายอยู่บ่ติแม่
บ่จักแม่ว่าสิบ่เก็บอะไร
บ่อั่น มันหลายบ่อยู่ตลาดน่ะ
โอ้ยไปกระดูเว้ยเนาะ
เอาประมาณสามมัดพอติแม่
งามอีโล สิมัดใส่กับผักบัว
ผักหอมหน่อยรอบสองพี่น้อง พอแล้วคันส่ำนั้นเจ้าสิมัดเนาะมันต้องใส่นั่นนะ
บ่ไผสิมัดมันบ่มีแนวมัด มันจะได้มางามป๊อดตัวบาทนี้เฮ็ดได้บัดนี้
งามงามเขียวเขียว
ขายก็บ่ทันกินก็บ่ทันบาทไผสิซื้อ
ผักบุ้งอืม้
พี่น้องเอ ยผักบกก็พอขายเลยนะอ่อนโอ้ยตัวอยู่
เบิ่ง ส่ำนี่พอดีผัดแซ่บเนาะ ประมาณมื้อสองมื้อก่อนยังเจ็บแข้วกินบ่อยากได้
ไว้มันแก่
ยังกินไม่ได้เคี้ยวบ่อยากได้
โอ้ยงามผักหอมได้เฮ็ดมัดใหญ่ๆสิบบาทสิบ่ซื้อบ่
ซื้อหั้นแหละสิบบาท ครัวเด้เพื่อสิได้เนาะ แต่ว่าคันเราขายแพงผัด
เออกับไผกับบี้ไผสิซื้อสิบบาทกันเนาะเฮ้ย
ต้องเบิ่งก่อน ต้องไป
ไผกาประจำครอบครัวไผมัน
ไปหานั่งเบิ่งบ่อน ไปหานั่งบ่อนทำเลดีดีเด้อมื้ออื่น <laughs> หรือสิเอาตั้งมาบ่ เอาโต๊ะมาบ่
อืมสะอาดคือเก่าแหละ
มันนั่งไฮโซโพดเนาะ
วางของง่ายไผสิซื้อเฮ็ดแบบนะหรูหรา
มื้ออื่นนี่สิมีหยังแหน่น้อขายนี่มีน้ำอ้อย ผักหอมแล้วก็บักแคนตาลูป
มะข้าวโพดก็สักซ้ำได้
แคนตาลูปนี่โอ้สิจั่งใดดี อยู่ตลาดบ่มีคนขายติแม่
บ่ฮู้
แต่เก่าบ่มีเนาะ
หยังก็อย่า ดวงไผดวงมันสิเฮ็ดเป็นจานขายเลย
เนาะการค้าการขายนี่มันแล้วแต่ดวง แต่ว่าเพิ่นน่ะซื้อมา
สิไปถามมือขายแล้วบ่บ่ขายมันก็ บ่ได้ขายเลยเนาะ
เพิ่นซื้อ มามื้อนี้
สิแทนทึนบ่เฮือนอะไรพี่น้อง
มันเป็นถุงละหมื่นได้บ่อันนั้นน่ะ ถุงละหมื่นน่ะ
ทงหนึ่งสองแสน
แต่มันบ่ฮอดสิบสองโลได้แหม มันแต่สิบโลน่ะมันจัก
จักแล้วเฮ้ยบ่ได้ย่อขึ้นซิง
เดี๋ยวต้องติดเบิ่งก่อน เนาะสิได้กำไรสิได้ขายได้เอ่ยให้เพิ่นบ่ท่าเบิ่งมื้ออื่นทุกคน
บ่ได้แล้วซิงเขาเนาะ ได้ขายซำใดก็ขายแล้วบ่ได้ขายก็กินเลย
เราก็บ่ปอกหลายเนาะ
แต่ซื้อมากินซื่อๆมันไว้ก็ไว้เฮิงได้ฮอดทิศหน้าพุ
เราก็บ่ปอกใส่จานหลาย
โอ้ยงามหอมนี่ดิ ใครมีการมีงานก็บ่อยากซื้อบ่เด้
งาม ยังบ่มีงานดองช่วงนี้ยังงด จักหน่อยพัดงานบุญบ้านสวรรค์ได้ทุกคนเอ้ย
โอ้ยหมู่บ้านสิไปเปลืองอิหยังเนาะ
ท้ายเดือนนี้เนาะวันที่ยี่สิบแปดเดือนสองมาเด้อทุกคนผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นฟรี
กำลังแห่ยอดเสื้อผ้าอยู่นำบ่ได้เมื่อนำหมู่โอ้ย
แห่แล้วบ่
โอ้ยเขาแห่อยู่ซุมื้อเขาไปแผ่
อ๋อ
แผ่เงิน ไปจากโมกับโม
เป็นบุญยกยอดช่อฟ้าบ่นี่ฮะ
ยอดเสื้อผ้าเจ็ดยอดเอ้ยซิมกำลังแล้ว
ป๊าดแสดงว่าสิมีอีกสองเทื่อพัดติบุญบ้านเรานะ
ซิมก็งามก็ดอ
สิมีบุญกุ้มข้าวอีกต่างหากพะนะ
บ่ได้แห่เดียวนี่แล้ว
ทั้งบุญกุ้มข้าวทั้งบุญยกยอดช่อฟ้า
บุญยอดเสื้อผ้าเลยก็แล้ว
เออกำถูกแล้วเนาะ บุญบ้าน มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นฟรีเบียร์ถือมาเอง สถานที่มีให้ตู้บ่มีให้เปิด <laughs> ยามกลางคืนมีทั้งรำวงและก็ลำเรื่อง เนาะ
ลำเลือกก็จ้างมาเบิ่ง
ลำเรื่องนะชาวบ้านจ้างมา เข้าไปไส
อ๋อ
ค่ำมาแล้วก็เข้าสวนแผนกไผแผนกมัน
โพดพ่อเก็บขายยังยายรุน
จักบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย
<laughs>
มันก็คือจะว่ายายรวยแล้วมันมีทั้งตัวแก่ตัวอ่อนแล้วว่ะตัวพ่อเก็บขายก็เก็บ มันไม่ได้เก็บพร้อมกันได้
ว่ากับมันตัวแซมเนาะเขาโคตรแซม
นี่นะอันต้น ม้อยแห้งๆพอพอแล้ว
ลองเปิดเบิ่งให้ทานเป็นในขาวๆแบบเราเอาเมื่อต้มมื้อนั้นน่ะ
เจ้าคือบ่เก็บไปต้มเบิ้งค่ะ มีคนเขาอยากซื้ออยากเมาอยู่
บ่เอาแม่เพราะมันเสียข้าวโพด
จ้าสิลองอยู่แมลงอีจักยังอีหยา
ตุนมาไหมลูก
ซื้อพร้อมยายรวยหยุดนี่
เออ
ของปะรวยขายเบิดไปแล้วยกหนึ่งกายครึ่งแล้วเพิ่นเพิ่นสิไว้กินว่าซั่นทางนั้นก็ย้านบ่ได้กินเด้อ
พากันมาเก็บหยังเก็บบักโม
เก็บหมักโมบักห้ามนั่งลงลูก ห้ามนั่งลงอีแม่รุ่นสิหาย
ตุสมงา
ว้า ผักบุ้ง สดๆงามๆพี่น้องอันนี้ยกที่สอง รอบสองรอบแรกนะมันแก่เบิดแล้วก็บ่ได้เก็บบ่ได้ตัดไปให้งัวเนาะแม่ ในนานนะ เพิ่นลกเพิ่นสิหย่อนเอานี่แม่เอาทั้งขอกมันหั้นนะเขา บ่แล้วทั้งขอกมันน่ะแก่เบิด พัดนะเทื่อนึงแล้วก็อิ่มดอกเนาะเจ้าของสวนนะพอปานนั้น
มันมีสิ
คันบ่มีน่ะซื้อเขา
บ่เหลือไปซื้อเขาผักบง
อีหลีใด อันช่วงผักบ้งใหญ่นี่นะ คือว่าแล้วเรือนเราบ่ค่อยได้มักกินผักใดทุกเจ้าเอ้ยกินอยู่แต่ก็พอปานนั้นบ่ถึงขั้นว่ากินหลายๆนะ
มันมีมันบ่อยาก
กินแต่พอจบๆแจบๆ กำละสิบบาทกำบากใหญ่เนาะ
โอ้ย เมื่อน่ะก็เข้าก็ก็ขายเมื่อน่ะก็บ่เบิด ใส่เป็นผักบุ้งบ่งาม เอาเอาผักบุ้งงามๆบัดนี้
ลงมือจากสามกำบ่พอ เอาหลายก็ย้านขายบ่เบิดแต่คันมันอยู่ในนั้นมันนะใครแน่พอเราสิลกขายอาทิตย์ใดก็ได้สิเด้ทุกคน
ขายบ่เบิดก็บ่ขาย
เนาะ
มันบ่แม่นขี้ทรายแล้วมันโลกแล้วมัน
หากมันยุ่งๆ
ป๊อดตะบ่อนที่ก็ที่เนาะ
ของขายพรุ่งนี้เก็บผักหักหญ้าตามสวนนี่แหละเนาะ
ใส่ทำได้ก็เอา ขายซ้ำเท่าที่เฮามี
มื้อละสิบบาทซาวบาท ซื้อของกิน
แล้วมันละสิบบาท
ไปขายตลาดก็ขากลับซื้อของกินมาเบิด
บ่ซื้อหัวมัน มีหยังก็กินไปโลด
มื้อนี้ซื้อไก่มาแหละ
บ่ซื้อเด้อเต็มตู้เย็นอยู่
ยังทันได้หาเงินคืนอยู่
ขายแล้วก็มาโลด โอ้ยงามเด้ ป๊าดถูมันละที่โลกให้มันนั่นน่ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเบิ่งติ
ย้อนให้มันอันนั้นดิ
มันเป็นผักปลอดสารพิษเราบ่ได้ใส่หยมใส่ยาอิหยังมันเบิ่งติ
จะแม่นว่านง่ายบ่ได้สนทนาธรรมนำมัน
อีแม่เราใส่ฝุ่นขี้งัวเด้พี่น้องเบิ่ง นี่
ขี้หมูก็เหาะบ่ได้ใส่เลย
เบิ่งต้นพอดีพัดส่ำนี้ฮะ เบิ่ง อัวคักอะลี นี่ เจ้าใส่ปุ๋ยอยู่แม่
ฮดผู้เชียวตะหึงเลย
เล็บอย่าโฟกัสเด้อซอนไปเก็บปลามากับขวดหัวผักบัวมื้อนี้เดี๋ยวสิตัดอยู่มื้อแลง เล็บดำเลย จกผักให้เสด็จแม่
ค่ำแล้วเด้มันสิทันได้อีหยัง
ปาดหมักบวบส่ำขาเฮานี่แนมไป
ปาดเก็บแม่มีจักพัก สิบ่ได้บ่ทงหนึ่ง
สิพามาอุ้มบักบวบ หน่วยใหญ่แท้แมงมันจัก หน่วยหนึ่งรออีกก่อน สิได้พ่อทงพ่อไทยอยู่บ่ หมากซ้ำหนึ่งเอาอยู่บ่แม่ อันนี้ผัดบ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าบวบมันบ่ได้ค่อยดกได้ของเบากี้ก็บ่รู้สึกว่าบ่ปานใด เบิดสวนมีหมากเดียว มีหมากเดียวเฮ้ย ที่หมากหนึ่ง บ่ได้พออิหยังดอก เบิดแล้ว ยังแต่หมากน้อยๆมันเห็นบ่ หมากน้อยๆ มันก็เป็น คู่ตาอยู่แต่ว่าบ่ค่อยดกเนาะ ได้เทื่อละทงสองทงหั่นแหละนี่เด้บวบ ทันได้ใหญ่ มะเขือต้นเดียวของอีแม่นี่ก็ดกดกเลยซุมเจ้า เบิ่ง
ปีนี่ก็ได้โพดโพ
แต่ว่ามันหืนนี่เบิ่ง
จะมาเครืออหยังจังวะ
เก็บ เก็บตลอดแต่ว่ามันหืน
น้ำน่ะถอกใส่กูมือ
น้ำน่ะหดบ่แม่นบ่หดผักชี อยากกินก้อยกุ้งเด้แม่เนาะ สิซื้อนำไผน้อ
จะมันงาม
ก้อยกุ้งฝอยหั้นน่ะทุกคน มันค่ำแล้วมันใส่มุมกว้างบ่ค่อยได้แล้วมันบ่ค่อยชัดเนาะ อ่อมใส่ไก่ก็คือสิแซ่บ
พอปานนั้นแล้วบัดกินแล้วก็ได้
กระดูกหมูก็เข้ากัน
เอาลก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 มันค่ำแล้วนี่ หยอดหยอดเอาก้าว่าอันนั้นแหละบ่เอาลายมันสิบ่ได้ขาย เที่ยวมาขันชมเพิ่นบ่กิน เอาอีก
จักมัดแหละ
ซ้ำนั่นนะกำนึงนะใส่กับผักหอมนั่นนะ
ก็ได้ได้สองกลับแล้วเด้
เรือก็มาแกงกบแกงเขียด ผักชีแน่
มื้อเช้านี่แกงยังคาหม้ออยู่จัก
มีแต่ญาติเรือนะเอาแกงแล้วเขียดน้อยเดียวนะฮะนะ
อืม
หย่อนบอลมาที่นั่นแม่นใช่บ่
สามพอดี ใส่กับหอมป้อม บ่พอติ โอ้แล้วเรียบร้อยทุกคน อันบักโม่เนี่ยเขาเจ้าอัน พระราชทานมา <laughs> เครื่องก็วิ่ง
เขิกก็วิ่งแต่ว่ากินเบิด
ไปเมื่อ
สิปอกหมากอันแพ็คโอ้จะมีอันแพ็คติดหรือบ่
มันยังเว้นอยู่ทันอยู่ ตะเวนกำลังตกดินตอนนี้เป็นเวลา ห้าหกหกโมงแรงเลยเด้นี่นะเนาะ ยังแจ้งๆอยู่เบิ่งสองแม่ลูกมันมาเล่นนำกันซุมื้อ
มันมีอยู่บ่เฮ็ด
โย่ มา <laughs> น้องการ์ตูนมาลูกมา เมื่อวานนี่นะเจ้าบ่อยู่นะคือจังหวะเงียบเงียบแม่ เฮาบ่กินฮอดข้าวแลง
บอกฝันผู้ล่ำอยู่ผู้อยู่บ่
มันก็อีหลีเฮาอยู่สองคนกับอีพ่อ มันเป็นแบบ เงียบๆเฮาก็บ่เฮาบ่กินฮอดข้าวแลงเฮาบ่อยาก
ว้าเว้ย
หัวพักพี่น้องอันนี้ มืออื่นพูนละมั้งจังสิได้มัด
ไม่นอนอยู่นี่แหละ
เด
เล่นง่วง
ตัวเฮาขุดมือก่อนนะเนาะ เดี๋ยวกลางเว้นสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้มันเริ่มมืดได้นี่มันบ่มีไฟ เด้ มัดเป็นจุกเป็นจุกแล้วก็เอามาแขวนไว้แบบนี้เลยจ้า โหกอีแม่นี่ก็พักงานไป
ตายขั้นอีกแล้วบ่แล้ว
สองสามมื้อแล้วบ่
งามแล้วสิไปซ้ำ
จากยามได้แล้วสิได้ตำอีก โอเคแล้วทุกคนเนาะไปหาอาบน้ำไปกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้คลิปนี้คือสิเดี๋ยวขออนุญาตลาเลยเด้อขอบใจเบิดสู่ขู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะไปแล้วสบายด
สบายดีจ้าตื่นแต่เช้าแล้วบ่อื่นแล้วซาเล้งก็เอามาเตรียมอยู่
ี พอกันคลิปหน้าเด้อ ใส่ซาเล้งติ
เอาหยังค่ะ
มันนานฮอดแอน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 อยู่ขี่รถจักรนี่แหละเมื่อ
สิใส่ใส่ใส่ยาบัด
ได้คิดว่านะ
แพงกัน